สวัสดีค่ะเบนสุปริยาตั้งรัตนวันโนและวันนี้เบนพาคุณมาพบกับ New ISUZU GXZ 345 รถกึ่งพ่วงสำหรับบรรทุกงานขนส่งค่ะในวันนี้เบนจะให้คุณได้เห็นถึงระบบอัจฉริยะที่มีมากับ New ISUZU GXZ 345 คันนี้รวมไปถึงให้คุณได้เห็นถึงโฉมหน้าของ New ISUZU GXZ 345 ที่มาพร้อมดีไซน์โดดเด่นพร้อมให้คุณใช้งานกับรูปแบบของรถบรรทุกกึ่งพ่วงนั่นเองค่ะ สำหรับ New ISUZU GXZ 345 คันนี้นะคะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ Super Common Rail ขนาด 7,790 ซีซีกำลังสูงสุด 345 แรงม้าและให้แรงบิดสูงสุด 1,324 นิวตันเมตรนั่นเองค่ะซึ่งคันนี้นะคะสามารถต่อตัวถังได้หลากหลายรูปแบบนะคะแต่ที่คุณเห็นอยู่นะตอนนี้เป็นรูปแบบของรถหัวลากนั่นเองค่ะวันนี้ที่เบนอยากจะพูดถึงให้ทุกท่านนั้นได้ทราบเพิ่มเติมนั้นคือเรื่องราวของระบบอัจฉริยะหรือระบบ IESC หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าระบบควบคุมการทรงตัวอัจฉริยะค่ะซึ่งระบบควบคุมการทรงตัวอัจฉริยะนี้นะคะจะประกอบไปด้วย4ระบบใหญ่ๆสำคัญทำให้การขับขี่เดินทางนั้นปลอดภัยมากยิ่งขึ้นมาเริ่มกันที่ระบบแรกอย่างระบบ ASR นะคะนั่นก็คือระบบป้องกันการลื่นไถลขณะออกตัวหรือเร่งความเร็วค่ะซึ่งระบบนี้นะคะจะทำการสั่งการควบคุมรอบของเครื่องยนต์ให้ลดแรงบิดของล้อเพื่อรักษาการทรงตัวและเพิ่มประสิทธิภาพขณะออกตัวหรือเร่งเครื่องยนต์เร่งความเร็วนะคะแต่นอกเหนือจากระบบนี้แล้วนั้นค่ะอีกหนึ่งระบบที่ไม่ควรพลาดเลยนั่นคือเรื่องราวของระบบ ESC เป็นระบบป้องกันรถพลิกคว่ำหรือลื่นไถลขณะเข้าโค้งนะคะถ้าระบบตรวจจับว่ารถนั้นเสียการควบคุมหรือเสียการทรงตัวมีการลื่นไถลระบบจะสั่งเบรกล้อแต่ละล้อตามความเหมาะสมค่ะรวมไปถึงควบคุมการทำงานของเครื่องยนต์อัตโนมัตินะคะเพื่อรักษาการทรงตัวให้รถไม่เสียการทรงตัวขณะเข้าโค้งค่ะและถัดไปนะคะนั่นก็คือระบบ EBS หรือระบบเบรกอิเล็กทรอนิกส์ค่ะซึ่งระบบนี้นะคะจะเป็นการใช้ไฟฟ้าเข้ามาควบคุมการทำงานเพื่อให้ระบบเบรกนั้นตอบสนองได้เร็วกว่าระบบเบรกลมพื้นฐานค่ะและก็ให้ระยะเบรกนั้นสั้นกว่าสามารถนะคะปรับแรงเบรกได้ตามความเหมาะสมของความเร็วและก็น้ำหนักของรถบรรทุกนั่นเองค่ะ และระบบสุดท้ายนั่นก็คือระบบ ABS ระบบป้องกันล้อล็อกขณะเบรกนั่นเองค่ะ ซึ่งระบบนี้นะคะจะป้องกันล้อล็อกตายขณะที่เราเบรกกระทันหัน มีผลต่อการหยุดการทำงานของล้อ ทั้งล้อหน้าและล้อหลังทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาที่สำคัญค่ะ ยังช่วยป้องกันไม่ให้รถเกิดการปัด หรือสูญเสียการควบคุมขณะเบรกด้วยค่ะ สำหรับระบบควบคุมการทรงตัวอัจฉริยะ IESC ตัวนี้นะคะ ถือได้ว่าเป็นระบบมาตรฐานที่สำคัญค่ะ เพราะว่าในบางบริษัทนั้นได้มีการกำหนดให้รถบรรทุกมีการใช้ระบบเหล่านี้ เพื่อเพิ่มความปลอดภัย และเป็นมาตรฐานสำหรับการบรรทุกขนส่ง ดังเช่นปตท.นั่นเองค่ะ และนอกเหนือจากนี้แล้วนะคะบันอยากให้คุณผู้ชมนั้นได้เห็นถึงโฉมใหม่ของ New ISUZU GXZ 345 นะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูกันบริเวณด้านหน้ารถเลยค่ะ ซึ่ง New ISUZU GXZ 345 คันนี้ค่ะ โดดเด่นเห็นชัดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโลโก้ King of Truck ที่มีขนาดใหญ่ มาพร้อมกับกระจังหน้า Matte Silver สีเงินด้านนะคะทำให้เวลารถบรรทุกคันนี้โลดแล่นบนท้องถนนนั้นเห็นเด่นชัดอย่างแน่นอนนะคะ นอกเหนือจากนี้แล้วค่ะยังมีกระจกบานหน้าที่ทำให้ทัศนวิสัยในการขับขี่นั้นดีเยี่ยมมากยิ่งขึ้นนะคะ รวมไปถึงกระจกด้านข้างทั้งสองฝั่งซ้ายและขวานะคะ ก็สามารถเห็นรถด้านข้างได้อย่างชัดเจน ขับขี่เดินทางได้อย่างปลอดภัยเลยทีเดียวค่ะ หรือจะเป็นในเรื่องของไฟหน้าและกันชนหน้านั้นก็ถูกตกแต่งมาสมบูรณ์แบบพร้อมใช้งานเต็มประสิทธิภาพเลยค่ะ และนี่ก็คือ New ISUZU GXZ 345 ค่ะ ที่พร้อมให้คุณได้ใช้งานกับการบรรทุกได้อย่างลงตัวนะคะ แอบบอกคุณผู้ชมกันก่อนเลยว่า ที่คุณเห็นอยู่นี้นั้นนะคะ เป็นรถของคุณลูกค้าที่เตรียมไปต่อตัวถังสำหรับถังน้ำมัน ในการขนส่งปิโตรเลียมนั่นเองค่ะ แต่นอกเหนือจากนี้แล้ว New ISUZU GXZ 345 ยังสามารถนะคะนำไปใช้งานกับการบรรทุกขนส่งได้หลากหลายรูปแบบเลยทีเดียวค่ะถือได้ว่าท่านใดนะคะที่กำลังมองหารถบรรทุกกับการใช้งานในธุรกิจของคุณนะคะ New ISUZU GXZ 345 พร้อมตอบโจทย์ในการใช้งานและยังให้คุณได้มั่นใจกับความปลอดภัยสำหรับระบบควบคุมการทรงตัวอัจฉริยะอย่าง IESC ด้วยนะคะ และท่านใดค่ะที่สนใจอยากจะเป็นเจ้าของรถบรรทุกเอาไปใช้งานในธุรกิจของคุณนะคะ ก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ที่ ISUZU ตังปักทั้ง 6 สาขาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสำนักงานใหญ่ที่ตั้งอยู่บนถนนมิตรภาพตรงข้ามกับโรงพยาบาลกรุงเทพราชสีมา หรือจะเป็นสาขาจังหวัดชัยภูมิ สาขาอำเภอโชคชัย สาขาอำเภอสีคิ้ว สาขาอำเภอด่านขุนทด และสาขาจอหอใกล้ที่ไหนก็สามารถเข้าไปสอบถามเพิ่มเติมได้ที่นั่นนะคะ หรือจะโทรมาตอนนี้ก็ตามหมายเลขด้านล่างได้เลยค่ะ 044-230-881-4 ให้อีซูซุตังปักได้ดูแลคุณค่ะ คิดถึงรถบรรทุก คิดถึงอีซูซุตังปัก สวัสดีค่ะ